สวัสดีค่ะครูปุ้ยนะคะครูปุ้ยเป็นตัวแทนของ คุณครูธรรมชาตินะคะที่แปลผันเป็นครูวิจัยนะคะในช่วงชั้น2นะคะ มาในนามของทีมของคุณครูวิจัยพาเพลินค่ะ
ค่ะคุณครูเบียบีนะคะก็เป็นคุณครูพัฒนาชีวิตนะคะแต่ว่าวิกฤตโควิดนะคะก็ได้ผันตัวเองมาเป็นคุณครูพื้นที่ชีวิตออนไลน์นะคะวันนี้เราสองคนก็ได้รับหน้าที่ในการที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เส้นทางการเรียนรู้จากวิจัยสู่การเป็นผู้ให้ไม่สิ้นสุดนะคะเดี๋ยวเราจะมาแลกเปลี่ยนกันว่ารูปแบบ HBLC เนี้ยมันจะเอื้อของการสร้างเป็นนักวิจัยแล้วไปสู่ผู้ให้ได้อย่างไรนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นในการสร้างความเข้าใจในเรื่องของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ก่อนไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ที่เรียนรู้แบบปกติก็ตามหรือว่าการเรียนรู้แบบ HBLC ก็ตามอะค่ะหัวใจสำคัญของแก่นแกนช่วงชั้นที่2เราก็ยังคงที่จะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนนะคะมีคุณลักษณะที่ดีทั้ง8ประการนี้นะคะซึ่งแน่นอนว่าทั้งในห้องเรียนวิจัยพาเพลินตลอดจนห้องเรียนพื้นที่ชีวิตค่ะก็ค่อยๆปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ ของคุณลักษณะที่ดีทีละเมล็ดนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูว่าเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ค่ะมันจะเจริญงอกงามในรูปแบบใดได้บ้างค่ะ ก็สอดคล้องกับที่ช่วงชั้นที่1นะคะต้องขอบคุณคุณต้องกับคุณท็อปมากเลยที่เหมือนเป็นการดำเนินสัปดาห์ต้นๆมาให้เราแล้วนะคะตั้งแต่สุขที่เรียบง่ายภายในตนเองสู่สุขที่เรียบง่ายภายในครอบครัวซึ่งเดี๋ยวครูเบียร์กับครูปุ้ยเนาะก็จะมารับช่วงต่อในช่วงก้าวข้ามตัวตนสู่การเปลี่ยนโลกใบใหม่นะคะสู่การเป็นจิตของผู้ให้นะคะแล้วก็พลังของการเป็นผู้ให้ในสัปดาห์ที่4ที่5ที่6นะคะซึ่งอันนี้นะคะเราจะเป็นการสะท้อนการเรียนรู้แบบคู่ขนานเลยเนาะเพราะว่าในกระบวนการที่เราเรียนรู้แบบ HBLC อะค่ะแน่นอนเราบูรณาการการเรียนการสอนเพื่อที่จะมุ่งหวังให้ เด็กๆอะค่ะได้พัฒนาตนทั้ง3ด้านนะคะไม่ว่าจะเป็น Head Heart Hand ในขณะที่คุณครูเองเราก็แบ่งกำลังพลเป็น3กำลังพลเหมือนกันสอดคล้องกับ Head Heart Hand นะคะในตัวแทนของทีมคุณครูประยุกต์สายแข็งนะคะเราก็ให้เขาเป็น Head ของเรานะคะเป็นกำลังสมองสำคัญที่จะขับเคลื่อนวิจัยพาเพลินนี้ต่อไปนะคะในขณะที่คุณครูกลุ่มพัฒนาชีวิตนะคะดนตรีกีฬาแสนภาษาตลอดจนคุณครูพัฒนาชีวิตนะคะเราก็จะมาช่วยขับเคลื่อนในมิติของโลกภายในจิตใจนะคะก็คือเป็นทีม Heart นะคะตลอดจนเราก็จะมีส่วนของวิจัยออฟไลน์นะคะวิจัย เพลินเรียนรู้ค่ะซึ่งอันนี้เราก็ได้รับ การช่วยเหลือดีๆจากคุณครูภูมิปัญญาภาษาไทยแล้วก็คุณครูคณิตศาสตร์นะคะที่เขาแปลเปลี่ยนตัวเองมาเป็นคุณครูทีมสนับสนุนในการที่จะช่วยผลิตสื่อของเรานะคะบนความงามทางภาษาที่ดีมากๆเลยนะคะซึ่งเนี่ยแหละค่ะไม่ว่าเราจะพัฒนาเด็กทั้ง3ด้านแล้วเราเองก็ต้องพัฒนาตัวเราเองนะคะก็มีการทำงานแบบบูรณาการเช่นเดียวกันค่ะ
ทีนี้นะคะคือการเรียนแบบ HBLC อะค่ะคือเด็กๆจะอยู่ที่บ้านซะส่วนใหญ่เนาะคุณครูก็จะอยู่ที่โรงเรียนฉะนั้นเนี่ยการพบเจอเด็กๆเราจะเจอผ่านซูมอะค่ะกำลังสำคัญที่ช่วยเหลือเราได้ก็คือจะเป็นผู้ปกครองนะคะเข้ามาช่วยเหลือเป็นกำลังสำคัญเพื่อพัฒนาเด็กๆในช่วง HBLC เนี่ยค่ะเดี๋ยวครูปุ้ยจะเล่าถึงเส้นทางนะคะจุดเริ่มต้นของนักวิจัยอะค่ะไปสู่ปลายทางของผู้ให้นะคะมันไปเชื่อมโยงกันยังไงนะคะคือ ทางทีมเนี่ยค่ะได้มีการเอากระบวนการวิจัยเนี่ยค่ะเข้าไปเป็นจุดเริ่มต้นให้เด็กๆอะค่ะต้องกลับมาเป็นผู้เรียนรู้ด้วยตนเองเนื่องจากว่าเนื้อหาวิชาต่างๆมันถูกสลายแปลเปลี่ยนไปเป็นวิจัยอยู่แล้วทีเนี้ยเด็กอะเขาจะต้องหาความรู้ได้ด้วยตัวของเขาเองดังนั้นเนี่ยค่ะครูก็จะต้องมีโจทย์ให้เด็กไปทำงานด้วยตัวเองที่บ้านนะคะโดยเส้นทางเนี่ยค่ะมันก็จะเริ่มต้นก่อนเลยคือให้เด็กอะค่ะได้ค้นหาตัวตนของตนเองโดย ค้นหาความชอบนะคะผ่านตัวชิ้นงานของเขาเนี่ยว่าเขามีความชอบอะไรบ้างนะคะเมื่อความชอบเหล่านั้นเนี่ยค่ะเอากลับมาแล้วทีเนี้ยครูก็คือจะทำหน้าที่ในการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กเกี่ยวกับการเป็นคุณลักษณะของนักวิจัยนะซึ่งการสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยค่ะคือจะเกิดขึ้นในทุกๆแผนเพราะว่ามันจะควบคู่กับไอ้ทั้งฐานกายฐานใจนะคะแล้วก็การลงมือทำนะคะพอสร้างแรงบันดาลใจถึงมีตัวอย่างของ คนที่เขาพัฒนาตัวเองจากความชอบเนี่ยค่ะไปสู่นักวิจัยที่ดีนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ย พอเด็กเขาได้ความชอบมาเขาก็จะเลือกคัดสรรความชอบที่เขาสามารถที่จะทำงานกับสิ่งนั้นนะคะได้ยาวนานที่สุดซึ่งมันจะต้องบวกกับความถนัดร่วมด้วยนะคะจากนั้นเนี่ยคุณครูก็จะทำหน้าที่ในการอินพุตเกี่ยวกับกระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนาทักษะนักวิจัยนะคะ เพื่อไปถึงการนำความชอบเหล่านั้นมาตั้งเป็นคำถามวิจัยแล้วก็เป็นโจทย์ภายใต้สถานการณ์โควิดนะคะสู่การลงมือทำงานวิจัยนะคะซึ่งการลงมือทำงานวิจัยมันก็จะรวมถึงทั้งตัวกระบวนการการเขียนรายงานผลรวมทั้ง การนำทักษะเหล่านั้นนะคะไปใช้ในการเป็นผู้ให้ต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง All About Me นะคะการที่เด็กๆได้ไปค้นหาความชอบของตัวเองนะคะ ผ่านโจทย์ที่ครูให้นะคะอันนี้เป็นยกตัวอย่าง ชิ้นงานนะคะของเด็กป.4 นะคะ ด้านขวานะคะด้านซ้ายนี่คือเป็นของมะลินะคะแล้วก็ของลูกบัวนะคะ อันนี้ก็ของเจอนะคะซึ่งเราพบว่า เด็กๆเองเนี่ยค่ะเขาก็จะมีความชอบความสนใจที่หลากหลายมากๆเนาะแต่ทีนี้วิธีการที่เขาจะคัดเลือกความชอบเหล่านั้นมาเป็นโจทย์วิจัยของเขาเนี่ยมันก็จะต้องพึ่งพากับความถนัดที่เขาถนัดจริงๆนะคะ
ซึ่งเราก็ได้ออกแบบแผนการเรียนการสอนนะคะเป็นการเล่นเกมนะคะที่เราก็สอดแทรกกระบวนการที่ให้เด็กเขาได้ทำการประเมินความถนัดของตนเองในพื้นฐานของ Multiple Intelligence ทั้ง 8 ด้านนะคะเพื่อที่เราจะเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่เด็กเขาสนใจและเขาชอบเนี่ยมันสอดคล้องกับศักยภาพหรือสมรรถนะความถนัดเขาจริงแท้หรือไม่นะคะซึ่งในกระบวนการนี้ค่ะทีมพื้นที่ชีวิตนะคะก็ช่วยอินพุตสร้างแรงบันดาลใจเพื่อให้เด็กได้เห็นความถนัดของตนเองได้อย่างชัดเจนและเมื่อเด็กๆอะค่ะทั้งมีความสนใจสอดคล้องไปกับศักยภาพที่อยู่บนความถนัดของเขาแล้วอะค่ะมันก็จะช่วยเอื้อให้การทำงานของเขาอะค่ะมีความจดจ่อใส่ใจมากขึ้นและเขาก็มีความพร้อมเรียนรู้อยู่เสมอที่จะลงมือทำงานตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการได้จนสำเร็จค่ะ
ทีนี้ค่ะเมื่อเด็กได้ความชอบความสนใจความถนัดของตัวเองนะคะทีนี้เราก็จะเริ่มเข้าสู่การอินพุตกระบวนการวิจัยอะค่ะซึ่งคุณครูเนี่ยก็จะมี เป้าหมายนะคะในภาพรวมตลอดระยะเวลา6สัปดาห์ค่ะที่มันจะต้องเกิดการเรียนรู้แล้วก็การทำงานให้เด็กได้รู้ในภาพรวมก่อนว่าเป้าหมายปลายทางแล้วเนี่ยเขาทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรนะคะในสัปดาห์สุดท้าย ทีนี้แล้วก็มีการ ให้เด็กได้ฝึกฝนในการวางแผนนะคะการทำวิจัยของตัวเองอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ โดยเอาความชอบของตัวเองเนี่ยมาจัดเรียงลำดับว่าจะทำอะไรก่อนหลังให้มันเป็นในรูปแบบของการคิดเป็นขั้นตอนเป็นระบบให้มันเหมือนเป็นทักษะของวิจัยนะคะทีนี้ค่ะที่พอสิ้นสุดกระบวนการทั้งหมดนะคะเด็กๆค่ะก็จะได้ทักษะของนักวิจัยเกิดขึ้นนะคะซึ่งทักษะเหล่านี้เขาจะเอาไปปรับใช้ในเส้นทางของการให้ต่อไปนะคะโดยจะค้นพบเลยว่าเด็กที่ได้เรียนรู้แบบ HBLC เนี่ยค่ะจากการเป็นนักวิจัยเขาก็จะทักษะการสังเกตนะคะการตั้งคำถาม นะคะการวางแผนนะคะการสืบค้นข้อมูลซึ่งการสืบค้นข้อมูลเนี่ยคือ ต้องสืบค้นข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือนะคะแล้วก็การลงมือทดลองหลังจากนั้นคือก็ต้องมีการปรับปรุงพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างนะคะของเด็กนะคะที่นำทักษะการวิจัยไปปรับใช้ ในการเป็นผู้ให้นะคะ
ค่ะก็ เป็นต้นทุนชีวิตที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับห้องเรียนวิจัยพาเพลินที่ช่วยเอื้อให้เด็กๆได้มีทักษะของการเป็นนักวิจัยแล้ว และในขณะเดียวกันตลอดที่เด็กๆได้เรียนรู้แบบ HBLC อะค่ะเขาก็ได้พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของตนเองที่โดดเด่นในหลายๆด้านนะคะซึ่งสอดคล้องกับที่คุณต้องคุณท็อปได้พูดไปนะคะว่าเด็กที่ สามารถเรียนรู้แบบ HBLC ได้พื้นฐานเขาต้องมีความสามารถในการกำกับการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะซึ่งสิ่งที่เขาทำได้โดดเด่นในเรื่องของคุณลักษณะนั้นก็คือการมีความรับผิดชอบนะคะความตรงต่อเวลาเนาะเพราะว่าการเรียนออนไลน์ของเราก็ค่อนข้างมีห้วงเวลาที่ชัดเจนตามตารางเรียนนะคะ และก็ที่สุดเลยคือเราทำงานโดยการเผชิญปัญหาไม่ย่อท้อพร้อมเรียนรู้อยู่เสมอนะคะแล้วก็สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นจนสำเร็จค่ะและในที่สำคัญนะคะพอเราได้ร้อยเรียงคุณลักษณะของเด็กๆในวิจัยพาเพลินแล้วอะค่ะ ห้องเรียนพื้นที่ชีวิตของเราอะค่ะก็ได้เปิดพื้นที่ให้เด็กๆได้ก่อเกิดคุณลักษณะที่โดดเด่นอีกหนึ่งด้านนะคะก็คือด้านการมีใจนึกถึงผู้อื่นนะคะซึ่งก็สอดคล้องกับโครงสร้างที่เราเปิดไปตอนต้นนะคะที่เมื่อสิ้นสุดสัปดาห์ที่4อะค่ะเราจะว่าด้วยเรื่องของก้าวข้ามตัวตนสู่การเปิดโลกใบใหม่ซึ่งโลกใบนั้นในสัปดาห์ที่5ก็คือการเปิดจิตของการเป็นผู้ให้นะคะเราก็จะมาดูกันว่าจิตของการเป็นผู้ให้ของเด็กๆของเราทั้ง3คนนะคะเขาแผ่ขยายไปที่ใครบ้างนะคะเริ่มต้นจากน้องเจอนะคะน้องเจอเนี่ยกระบวนการตั้งแต่ All About Me เขาก็มีความสนใจที่โดดเด่นมากๆเลยในเรื่องของดนตรีซึ่งพอเราทำการ ทดสอบความถนัดของเขาแล้วก็สอดคล้องกันว่าเขาก็ยังคงมีความถนัดทางด้านดนตรีเช่นกันนะคะและนั่นแหละค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เขาได้เอาความสามารถทางการเล่นดนตรีมาช่วยเหลือกลุ่มคนที่ด้อยโอกาสนั่นก็คือกลุ่มคนตาบอดนะคะในมูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยด้วยการออกแบบสร้างสรรค์ซุ้มกิจกรรมดนตรีตัวโน้ตให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ มาลองเล่นกิจกรรมเล็กๆด้วยเครื่องมือตัวโน้ตของเขาให้เล่นทายคำ ให้ทายตัวโน้ตกันค่ะแล้วก็เมื่อผู้เข้าร่วมได้มาทำกิจกรรมเล็กๆในซุ้มของเขาแล้วค่ะถ้าพอใจเนาะก็บริจาคเงินตามกำลังศรัทธาแล้วเขาก็จะเอาเงินบริจาคส่วนนี้ค่ะไปสนับสนุนให้กับมูลนิธิคนตาบอดนะคะ ซึ่งเราก็จะมีคลิปน่ารักน่ารักชื่นใจดีๆนะคะของเจอที่อยู่ในโครงการทำดีไม่ต้องเดี่ยวนะคะซึ่งเจอก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของการส่งเข้าร่วมกิจกรรมนี้เป็นของมูลนิธิส่งเสริมคุณธรรมนะคะเป็นคลิป1นาทีนะคะก็เชิญรับชมรับฟังได้ค่ะ
สวัสดีครับผมเยอะจังครับ คลิปวิดีโอนี้คือการออกแบบการเป็นผู้ให้ครับ เชิญรับชมครับ ขอบคุณครับ ซอลาโดที ซอลาโดที
ซึ่งคุณลักษณะที่โดดเด่นของเจอนะคะอันนี้ต้องชื่นชมเจอเลยว่าเขาก็มีใจของการเป็นนักวิจัยในการปรับปรุงพัฒนาตนเองตลอดนะคะที่มีความสามารถในการจดจำตัวโน้ตได้อย่างแม่นยำแล้วก็ท้าทายให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมมาลองกด
สวัสดีครับ
ตัวโน้ตให้เขาได้ทายนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาได้ทำในสิ่งที่ตนเองชอบและก็เป็นพลังในการขับเคลื่อนจนไปสู่ปลายทาง ถึงมือกลุ่มบุคคล ซึ่งกลุ่มบุคคลนี้ค่ะก็เกิดจากการที่เขาได้สนใจแล้วก็สืบค้นจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะ ว่าในมูลนิธิของคนตาบอดเนี่ยก็ยังคงมีความต้องการและความจำเป็นในเรื่องของการอยากได้อุปกรณ์ทางดนตรีมาช่วยสร้างสุนทรีให้กับเขานะคะ เจอก็เลยได้นำส่วนนี้ไปซ่อมแซมหรือว่าซื้อเครื่องดนตรีให้กับมูลนิธิคนตาบอดในที่สุดค่ะ
คนต่อไปนะคะคือลูกบัวค่ะลูกบัวเนี้ยจะมีความถนัดในการด้านการใช้ร่างกายแล้วก็การเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็มิติสัมพันธ์เนี่ยโดยหัวข้อวิจัยอะค่ะที่เขาเลือกคือเขาเลือกที่จะพัฒนาตัวเองนะคะผ่านการเต้นนะคะทีเนี้ยเขาอยากจะออกแบบท่าเต้นของตัวเองโดยเขาจะเลือกเพลงที่ยังไม่มีท่าเต้นแล้วก็มาดีไซน์ท่าเต้นด้วยตนเองนะคะเดี๋ยวจะให้คลิปนะคะเป็นตัวบอกเล่าเรื่องราวของลูกบัวนะคะ
เนี่ยไฟเหมือนใส่ชุดคุณครูปะ อย่างเช่นถ้าเราอ่ะจะกินขนมสักห่อนึง ทีเนี้ยถ้าเราก็จะไม่รู้อะไรเลย เอายาสีฟันหลอดเขียวหนึ่งอันแล้วนะคือมันจะไม่มียี่ห้อ
คือเขาก็ฝึกฝนตนเองนะคะ แล้วก็ดีไซน์ท่าเต้นเป็นของตัวเองนะคะ จนได้คลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่เป็นผลผลิตสุดท้าย ซึ่งคลิปนี้ค่ะ เขาก็เอาไปลงที่ YouTube เพื่อที่จะหารายได้จาก YouTube ค่ะไปช่วยเหลือผู้ประสบโควิดนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่ค่อนข้างยาวนะคะ ถ้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถไปติดตามที่ลูกบัว Channel นะคะเป็นไปกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ เขาจะนำเงินเหล่านี้นะคะ ไปส่งเสริมแล้วก็ไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาโควิดช่วงนี้ค่ะ
อืม
เนาะทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยค่ะ ปลายทางรายได้ที่ได้จากส่วนนี้คืออาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ลูกบัวได้คือเขาได้ฝึกฝนตนเองนะคะ ผ่านการได้ลงมือทำจนได้เป็น จนสามารถที่จะออกแบบท่าเต้นเป็นของตัวเองได้นะคะ ซึ่งเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองจริงๆ ไม่ได้ผ่านการสอนจากที่ใดนะคะ
อืม
เนาะ
ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะลูกบัวก็ยังคงใช้ความสามารถในอีกหนึ่งด้านนะคะในเรื่องของมิติสัมพันธ์ค่ะมาสานต่อจิตของการเป็นผู้ให้ในวิชาพื้นที่ชีวิตของคุณครูเบียร์นะคะโดยที่เขาได้มีหัวข้อสนใจก็คือที่จะออกแบบแล้วก็ผลิตหน้ากากอนามัยแบบผ้าสำหรับเด็กเล็กนะคะเพื่อไปบริจาคให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารนะคะซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ก็เกิดจากความสนใจของตัวลูกบัวเองที่จะกลับไปสืบค้นว่าในโรงเรียนบ้านนาน้อยนะคะยังมีความต้องการแล้วก็ความจำเป็นที่จะต้องได้รับหน้ากากอนามัยสำหรับไซส์เด็กเล็กนะคะลูกบัวก็เลยเริ่มต้นที่จะเป็นผู้วิจัยจิ๋วนะคะในการที่จะใช้กระบวนการวิจัยจากห้องเรียนคุณครูปุ้ยนะคะมาใช้ในห้องเรียนพื้นที่ชีวิตนะคะแล้วก็ลงมือทำหน้ากากผ้านะคะจนสู่ปลายทางในการที่จะจัดส่งสิ่งของบริจาคนั้นทางไปรษณีย์ไปถึงโรงเรียนค่ะและสิ่งที่น่าชื่นใจก็คือทางผอ.ของโรงเรียนนะคะหลังจากที่เขาได้รับสิ่งของดีๆจากลูกบัวแล้วอะค่ะก็ได้เขียนจดหมายขอบคุณลูกบัวกลับมาพร้อมกับส่งรูปน้องๆที่ได้รับหน้ากากอนามัยค่ะถ่ายแชะกลับมาเพื่อให้ลูกบัวได้ชื่นใจด้วยเช่นกันค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าพลังของการให้ของเรามันส่งถึงได้อย่างชัดเจนแล้วลูกบัวเองก็ได้พลังแห่งการเป็นผู้รับที่ยิ่งใหญ่กลับมาด้วยเช่นกันนะคะ
เดี๋ยวคนสุดท้ายนะคะก็คือมะลินะคะมะลิเนี่ยเป็นคนที่สามารถเชื่อมโยงการเรียนรู้จากห้องเรียนวิจัยค่ะสู่การเป็นผู้ให้ได้อย่างชัดเจนมากๆนะคะซึ่งตัวมะลิเองเนี่ยเขามีความถนัดด้านดนตรีนะคะแล้วก็ด้านมิติสัมพันธ์เขาเลือกที่จะเอาความชอบในการเล่นดนตรีของเขาเนี่ยค่ะมาใช้ในเป็นการ เป็นหัวข้อวิจัยของเขาโดยเขาเนี่ยค่ะได้ฝึกฝนการ เล่นเปียโนของเขาค่ะโดยมีการจับเวลาในแต่ละท่อนนะคะโดยเริ่มจากการเล่นอย่างช้าๆแล้วก็จับเวลาไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆเพิ่มจังหวะที่เร็วขึ้นเรื่อยๆจนได้จังหวะที่เหมาะสมนะคะ ที่พอเขาเริ่มค้นพบว่านิ้วมือของเขาค่ะได้มีการเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วมากขึ้นหลังจากที่เขาได้ฝึกฝนการเล่นเปียโนได้ตลอด5สัปดาห์นะคะทีนี้เนี่ยมันไม่ได้จบเท่านั้นคือมะลิเนี่ยค่ะเขาก็เอาคลิปของเขาเนี่ยไปลงใน YouTube แล้วก็ เพื่อที่จะให้ผู้ที่เข้ามาฟังอะค่ะได้มาให้ข้อมูลผ่าน Google Form ที่คุณพ่อช่วยสร้างขึ้นนะคะ เพื่อที่จะมาคอมเมนต์มารับฟังว่าเสียงที่เขาเล่นเนี่ยเขาได้รับความสุขไปมากน้อยแค่ไหน ทีนี้มันก็จะสิ้นสุดแค่ว่าเก็บข้อมูล ได้มีการถ่ายทอดแล้วก็ได้รับรู้แล้วว่าผู้ฟังเนี่ยได้มีความสุข มากน้อยแค่ไหนแต่ทีนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่า คนที่เข้ามาฟังเขาอะค่ะถ้าได้รับความสุขอะเขามีโจทย์ให้ว่าถ้าเกิดว่าได้รับความสุขอะค่ะช่วยบริจาคเงินให้นะคะ15 บาทคนละ15 บาทนะคะให้เพื่อที่จะนำเงินเหล่านี้ค่ะไปสมทบทุน ช่วยเหลือนะคะคนที่ประสบปัญหาโควิดในช่วงนี้นะคะ ทีนี้ ยอดเงินที่ได้รับบริจาคค่ะก็เป็นจำนวนเงินที่ตัวมาริเองก็ค่อนข้างแบบตื่นเต้นแล้วก็แบบโอ้ดีใจมากๆนะคะได้ถึง 9,900 บาทนะคะซึ่งเงินจำนวนนี้ค่ะเขาก็นำไปซื้อพวกข้าวสารอาหารแห้งนะคะไปแบ่งปันที่ตู้ปันสุขหน้าโรงเรียนเพลินพัฒนานะคะแล้วก็แถวพุทธมณฑลสาย2นะคะ เป็นความภาคภูมิใจของตัวมาริเองนะคะ
แต่เท่านั้นยังไม่พอนะคะมารีก็ยังคงสานต่อจิตของการเป็นผู้ให้ไม่สิ้นสุดนะคะด้วยยอดเงินบริจาคที่ยังคงเหลืออยู่ค่ะก็ได้นำยอดเงินนั้นนะคะมาสานต่อในพื้นที่ชีวิตของเราค่ะในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับการออกแบบและผลิตแมสแท็บนะคะที่เอาไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนค่ะซึ่งโรงพยาบาลแห่งนั้นก็คือโรงพยาบาลนครปฐมนะคะซึ่งมารีก็ได้ทำการสืบค้นข้อมูลแล้วก็พบปัญหาที่แท้จริงว่าณสถานการณ์ตอนนั้นนะคะบุคลากรทางการแพทย์ยังคงต้องการอุปกรณ์ทางการแพทย์อยู่มากค่ะมารีก็เลยได้ใช้เงินก้อนนั้นที่ยังคงเหลือจากงานวิจัยค่ะมาต่อยอดสู่เส้นทางของการเป็นผู้ให้ไม่สิ้นสุดนะคะ และก็นำของนี้ไปส่งให้ถึงมือกับคุณหมอที่โรงพยาบาลนครปฐมโดยตรงด้วยตนเองเลยค่ะ ค่ะก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะคะสิ่งนี้จะเกิดขึ้นโดยจากการความชอบความถนัดและความสนใจของเด็กๆเป็นพื้นฐานแต่ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะคลิปวิดีโอดีๆหรือรูปภาพสวยๆเบื้องหลังการทำงานน่ารักน่ารักก็คงไม่มาถึงคุณครูซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร่องรอยที่ยืนยันว่ารูปแบบการทำงานรูปแบบการเรียนการสอนแบบ HBLC อะค่ะเราจะต้องจัดพื้นที่หรือช่องทางในการทำงานร่วมกันทั้งคุณครูนักเรียนและก็ผู้ปกครองทั้ง3ทางค่ะ สำหรับคุณครูเบียร์ครูปุ้ยนะคะก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณมากๆค่ะที่รับฟัง
ครับผมก็ขอขอบคุณคุณครูเบียร์คุณครูปุ้ยมากๆเลยครับ